โอเคนะผมก็มาถึงลานมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ระหว่างทางก็ไม่ได้ถ่ายนะครับพอดีกล้องมีปัญหาด้วยเนาะ มีปัญหากับการ์ดนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะครับ นี่ก็ยังเป็นอยู่เรื่อยๆนะผมถ่ายแล้วอ ชอบตัดนะครับ การ์ดยังมีพื้นที่ว่างแต่ว่า ถ่ายไปแล้วเขาจะตัดออกนะครับผม เหมือนกับว่าการ์ดเต็มแต่จริงๆแล้วไม่เต็มนะครับ มามาดูท่อดังหน่อย โอ้เกียร์สองแล้วนะ นี่อยู่ดีด้วยนะครับ หนึ่งสองสามสี่โอ้ขาดคันหนึ่งเนาะ ขาดของโอ้ขาดสักทีนะครับผม นี่นะก็ น้ำหนักสองพันสี่นะครับสองพันสี่ อ่ะไปหาลองฟิลหน่อยแล้วกัน อ๋อไม้ ขุดเองนะครับผมรถ ช่างอยู่ยังมาทำให้ไม่ได้นะครับโอ้ โอ้ลั่นลั่นนะ อ๋อร้อยห้าสิบนะครับ โอ้มีแต่เครื่องใหญ่ๆนะ เมียนั้นร้อยสิบนะครับร้อยสิบร้อยยี่ ร้อยห้าครับร้อยห้าเต็ม ร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็ร้อยห้าห้ากำลังจะมาเนาะ นี่นะครับ เปิดมานั่งไงนั่ง น่าไม่ได้ยินนะครับ อ๋อ ฮะ ไป จะรุ่งบ่ โอ้ รอบเดียวรู้เรื่องนะครับ เอา นี่นะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ไม่แน่ใจสงสัยไม่ค่อยได้มันหรือเปล่านะหรือว่าคนยังไม่มาขายนะผม เพราะว่าช่วงนี้นี่ส่วนมากก็มีแต่หวานกันหมดแล้วนะครับ นี่นะลงฟิลมาถึงเป็นคนแรกนะครับออกมาก่อนเขาแล้วตามด้วยของพี่แลนนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูสักทีหน่อยนะ สักทีสองพันหก อืม ออกเลยนะ อ๋อ <laughs> แป้งน่าจะเยอะนะครับมันแบบนี้นี่ ฮะ อ่าเอาว่าต่างคนต่างเลยถอยยังไงนี่ <laughs> ก็ง่ายหน่อยนะครับผมที่เปิดข้างได้เนาะก็ รถเขาดันให้นะครับ แต่ว่าก็ไม่หมดนะครับผมติดซุ้มล้อนะครับ ดันให้ก็ไม่หมดนะครับเพราะว่าติดซุ้มล้อ นะครับแต่ก็ดีกว่าไม่ดันเลยนะ นี่นะครับก็เกือบหมดนะครับ กดนิดหน่อย โอ้ อ่ะเดี๋ยวไปดูคันนี้หน่อย โอ้แดดไม่ออกนะผมภาพก็จะมืดๆหน่อยๆนะครับ น่าจะได้เยอะกว่า ปีที่แล้วนะครับมองตรงไปนะครับเพราะว่าปีนี้ราคาดีนะ อ๋อไปเต็มก่อนไปเลยครับทีนี้ ไปตะลุง เราผิวบ้านสี่แยกนะครับ ได้ไหมล่ะ เลยไปเลยไปเลย เสร็จแล้วหนึ่งคันนะครับ โอ้บรรยากาศครึ้มๆนะครับผม เอา เอานะครับ เอาสักทีนะครับ โอ้แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ขนาดว่าทะลวงท่อมาแล้วนะ ส่วนของผมก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่เลย เสียงก็ไม่ได้ทะลวงท่อนะครับเสียงก็แทบจะไม่มีนะ มันจะมีแต่เสียงโครงมากกว่านะครับผมก็ เพื่อนๆลองเปรียบเทียบเอานะครับผมว่ายังไงล่ะ ล้อใหญ่ๆเอ้ยหัวใหญ่ๆไปหรือเปล่าหรือว่าถ้าใส่กับหางรถไถรถตามนะจะเป็นยังไงเนาะก็ออกประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะ โอ้เหมือนฝนจะตกนะครับผม นู่นนะ นั้นเครื่องยันมาร้อยยี่นะครับ ส่วนนี้สักทีร้อยแปดสิบ นี่ก็ ยันมาร้อยห้าสิบ สักทีร้อยห้าห้านะครับ ไปใส่เสร็จก่อน เลขที่ออกเลขที่ออก อึ๊บ โอ้อย่าบอกใครนะครับว่าเอ็มคนละฝันหนักแปดสิบห้านะครับ
เย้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  บอกน้ำมันเครื่องตัวน้ำมันเครื่อง
ไม่แบ่งกันบ่
ฮะ
ไม่แบ่งกันบ่
ซื้อน้ำมันเครื่อง
ซื้อน้ำมันเครื่อง
ค่าแรงช่างถอดวันนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
ให้ช่างถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่
<laughs> นู่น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 
เอาแต่สี่สิบบาทก็กลับบ้านเหมือนวันนั้นวะ
<laughs> ได้แต่ค่าลงครับวิ่งกลับบ้านเลยบ่
เอานั้นจะขึ้นรถกลับบ้านเลย
อ๋อ
เดี๋ยวแต่คนยื่นเงินให้นะนึกว่า ได้เงินวะ
โอ้ยได้ ตอบดีครับผมยันมานะแล้วก็สู้ดีด้วยนะครับ
ไปใหญ่เนาะ
ฮะ
ดูไปแบบนี้นะพึ่งพึ่งไง มันสูงนะข้างหลังมันสูง
<laughs> เหมือน เหมือนใส่ยางเจ็ดเนาะ เหมือนกับเราใส่ยางเจ็ดนะ
เออเหมือนใส่ยางเกียร ไอ้ข้างหลังมันสูงเลย
อืม ถ้ามันอยู่เสมอขีดมันอะพอดีเลย เอา เหลือสองได้กี่บาทเมื่อกี้
พันเก้า
สามพันเก้าโอ้ไม่ธรรมดา
เบากว่าเขา
สามพันเก้าขนาดเอามาแบบไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ
อุ้ยสามคันนี้เยอะ สามคันนี้เยอะ
อืม โอ้ลากล้อเลย เก้าร้อยห้าโล รวมไปได้ประมาณกี่บาทพี่แลน ประมาณได้ประมาณกี่บาทรวมไปทั้งหมด กะว่า สองหมื่นกว่าบาทเหรอ
ด้วยมันถึงถึงแต่ว่าสองหมื่น
ฮะ
ว่าได้เท่าไหร่เดี๋ยวหกพัน เราได้ เจ็ดพันมาดีบอกไม่มานะสามพันมานะเนาะ
สามสอง
เลยเจ็ดพัน
เจ็ดพันอ่าได้เจ็ดพันให้เขามาใหม่อีก
พันเจ็ด
ประมาณได้เท่าไหร่
สี่พัน
สี่พัน
สี่พันโอ้หนึ่งหมื่น
หมื่นหนึ่งพัน สามสิบห้ากิโล อูนิกเริ่มอะไร นิกเริ่ม
ได้บัตร เปิดแปดหกเปิดแปด
สามสิบห้าเองไหน
สามพันสอง
สี่ห้ายี่สิบไอ้นาฟิลเบิร์นอีกหน่อยไอ้นี่
เปิด
โอ้หอบเดียวเอาไงเจ็ดพันเจ็ดพันสามโอ้มึงไม่เพียยรอมอไป
การรถตามตามเองห้าพัน การรถนะ การรถจะกระติงตามห้าพัน น้ำแล้วไอ้ต้องไปหน่วยกิโลไหนขับไปหน่วยกิโล
กี่ดำหรือเปล่า กี่ดำ
เปิดตาม ไฟไฟยัง
เหลือคันสุดท้ายนะครับเจ้าภาพนะครับ
รวยรวย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันได้จะได้ประมาณเท่าไหร่
แบบมือ
ทางจรวัตนะในการเอาท่อไปเชื่อมลำเดียวไอ้หน่อยสองท่อมา
น่าจะสิบเอ็ดบาททางเดียววะ
เชื่อม
เออพากันหอบแข่งกันไป
แล้วมันฟรีหรอ ผมไม่ให้ไม่หอ
แต่ก่อนหอบแลนนะหอบดีหอบจังหวะเดียวนะ หอบตลอดแต่หลังๆมามันไม่ค่อยหอบแล้ว
มันจืดหมดแล้ว
สี่พันหนึ่งร้อย
สี่พันหนึ่งร้อย โอ้สองคนนี้ก็แปดพันอันนี้ก็เท่าไหร่
เจ็ดพัน
อันนี้สองคนนี้เจ็ดสองคนนี้แปดโอ้ แล้วคันสุดท้ายนะ
รวมถึงห้าพันก็
ดาวไปดีอ๋อ
ถ้าได้ถ้าคันนี้ได้ห้าพันก็ได้สองหมื่นเนาะ สองหมื่นหน่อยๆ
เอาง่ายๆว่าเรียนเนื้อ
เออ
ตอนก็ต้องกับเรา
ตอนตอนนี้ไอ้ไอ้ตั้งสบาย
ซอยมันก็มีหางหางร้อยไงหางหางร้อยน่าจะได้พันอยู่มั้ง
เรียนคนเดียว
เก้าร้อยโล
เก้าร้อยแต่ทำกิโลกิโลกรัมเนี่ย
ฮะ
เล็กใช้ไปมันเยอะนะไม่ขึ้นเลย
โอ้เหล็กไรกิโลอยู่เด้อเหล็ก
เออตัวไม่นานในตัวดำๆถึงห้า
เนาะ
เออเปียกดอดำเลย
กิโล โอ้ยลงห้า
รู้ว่าเป็นไงเงินมันกู
แน่งไอ้กันกูน่ะแน่งนี่เคยเบิร์นซ้อมสปามันก็
เป็นไงเงินมันจะป่วยเลย
มันก็กูกูยืดจำลาวออนจำลาวออนไปซ้อมสปาก็ซ้อมว่าแน่งว่า
<laughs>
วันนี้ก็ตัง ตังดิ้งมาไปรับตังละ
เลขที่ออกห้าพันเอ็ดอุ้ยสี่พันหก สี่พันหกเดาะเดาะ
โอ้ยครับ หนึ่งเก้า
ไม่ถึง
เลือดตามเลย
ถึงไหม
อ๋อในกาวเบียร์
ซอยไอ้
อุ้ยนับหางมันมันทีนับหางมันถึงไหน นับหางมันน่ะ ลองนับดูอ่ะนับหางมาดูอ่ะ
ละเมินนะ
<laughs> นี่หางสองคนนี้อันนี้หางเท่าไหร่
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเท่าไหร่
มอมมอไม้หางหางเท่าไหร่
หกสิบสอง
ฮะ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท
อ๋อ อุ้ยไม่ถึงวะ
ไอ้สามเก้าหนึ่ง
หก สี่เป็นหกเจ็ดแปดเก้าอู้
ไม่มีหางไหนเยอะๆเลยมีแต่สิบเอ็ดบาทมีแต่สิบเอ็ดกว่า
นับ เออไม่แต่หางหางเล็กๆเกือบแล้วนี่
อันนี้สิบเอ็ด อันนี้สิบเอ็ดอันนี้สิบสิบเอ็ด
กี่พันสลับ
อันนี้เท่าไหร่
ก็
ลูกนี่ไหนที่ลำนี่
โอเคนะผมก็ ขาดนิดเดียวนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ
ลูกนี่ไหนที่ลำนี่
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ